นี่คือมะตูมไข่
ผมแช่ยุงแล้วผมขอไป เมื่อคืนนี้ถูกยุงมาทั้งคืน
เอาร่วงเลย อ้าวร่วงแล้วครับ นี่คือมะตูมไข่ร่วงสดๆกินสดๆมะตูมไข่
มะตูม
นี่ครับ
แข็งนะเปลือก
คือร่วงดึงลงมาจากต้นหมาดๆเนื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับ หอมหวานมัน อือหือ นี่คือต้นมะตูมไข่
ไปดูต้นนั่นกันดีกว่าปะอยากเห็นต้นอินทผลัม
นี่คือมะตูมไข่ กินสดๆ อร่อย หวานครับ หอมหวาน หอมหวานทีเดียว มะตูมไข่หอมหวาน นี่กินสดๆ กินอร่อยอร่อยจากต้นร่วง หอมหวานทีเดียวครับมะตูมไข่ เด็กยุคใหม่ก็คงจะไม่รู้จักเลยมะตูมไข่ นี่คือกำลังเริ่มสุก นี่คือที่ร่วงลงมาเมื่อกี้ มะตูมไข่ นี่อร่อยมากครับ หอมหวาน นี่ผลไม้รากไม้ธรรมชาติครับ พาไปดูสวนครับ หอมหวานทีเดียว ถ่ายไปกินไปชมสวนไป เดี๋ยวพาไปดู อินทผลัม
มันต้องรอให้ มันสุกมันเหี่ยว
มันเป็นยางอยู่นะ
มันฝาด
อินทผลัม
ระวังน้ำด้วยเนี่ยมันเป็นน้ำ
แล้วระวังกลางเต็นท์เนี่ย
มันยังบ่ทันหวานหรอกครับ ต้องเอาถุงปุ๋ยมาห่อ
อุ้ย ร่วง
ขาต้น
ระวังเด้อ
จะกินยังอาจารย์
มะตูมไข่
เอาบักสีดาไปกิน
โอ้มันเลยแล้วนั่นเนาะ
หวานครับ กินสดๆ หวาน กินจากต้น
โอ้ ฝรั่งก็มี เขาค้อมาพี่ โอ้ว่ะ
หัวใจ
เขาเรียกไอ้ทะ ไอ้นั่น เขาเรียกว่าทาดไข่
ทาดไข่
ทาดไข่
โอ้ ทาดไข่
พี่เน่งบ้านไผนี่
อันนี้ของตู่
บ่ โอ้ เป็นแต่นาพักภาวนาแต่
ฝรั่งเขามาเซาที่ เขามาเซาที่ อันนี้ เอาบรรยากาศนะ
อันนี้ก็ฝรั่งก็ซื้อมา
ฝรั่ง
โอ้ แล้วมาอยู่สักทีไหมเนี่ย หรือยังไม่มา
ไม่มาสักทีเลย
โอ้โห มัน
เขาจ่ายทุกเดือนป่ะครับ
มันเซาๆแล้ว
อ๋อ
โอ้ ดีแล้วเลย
เหลือแต่มันสิมายกออกบ้าน แต่มันบ่ขี้คร้าน มันจะขายต่อให้เจ้าของบ้าน
มันยกเอารถ ยกไว้อะ
อันนี้ก็ผ้าคลุมไม้ไว้เนาะ
ห่วย มาพักกางเต็นท์ภาวนาได้ตัวนี้พี่เหน่ง
เนี่ย ตะกี้เถียงไฮ่ก็อยู่แถวนี้ จุดนี้ จะเป็นกระต๊อบ บ้านสองชั้น บ้านไม้มีคานด้วย ตะกี้นี่บรรยากาศ
จะไม่กระต๊อบเด้
สูบซ่าให้นี่เนาะ
โอ้ย
มันจะตีตรงนี้
นี่แหละ
พอดีละ 5 เดือนน่ะ ว่ากัน 3-4 เดือน
หิวๆกันซอยมะพร้าวกิน
กินอย่างยาวสุดท้าย